สวัสดีครับตั๊ก TK นะครับ วันนี้ลองรีวิวจะพามารีวิว Toyota Yaris Eco นะครับ 1.2 ตัว G Top ครับ สีดำดูรอบๆก่อนครับ คันนี้เป็นคศ 2015 นะครับ มีชุดแต่ง TRD มานะครับ ล้อแม็กเปลี่ยนมาครับ เป็น 5 ประตู เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูครับ อันนี้แผงกั้นสัมภาระนะครับ สามารถยกออกได้นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับพับแยกได้ 40 60 พับนอนได้ก็คือวางของได้ยาวอะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นหลุมยางอะไหล่ ยางอะไหล่ยังอยู่นะครับ เนี่ยครับ ซีลท้ายเดิมหมดครับ เก็บสีมีเป็นบางชิ้นครับ ริ้วรอยครับ คันนี้ตัว G เนี่ยมันเป็น keyless แล้ว ล็อกกดปุ่มนี้จะเปิดกดคล้องแบบนี้แล้วก็เปิดครับ ดูข้างในนะครับ วิทยุเดิมเนี่ยครับ เบาะหนัง แผงข้างหนัง พวงมาลัยเป็น multifunction ปุ่มสตาร์ทครับ ไฟตัดหมอก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูครับ เนี่ยครับ คันนี้เป็นเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องครับ คานซุ้มโช้คทุกอย่างเดิมหมดครับ เก็บสีคันนี้มีบ้างริ้วรอยนะครับ การใช้งานครับ หลักๆไม่มีอะไรมากครับ สภาพมันพร้อมใช้ครับ คันนี้ปีคศ 2015 นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ราคาอยู่ที่ 249,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดครับ ผ่อนประมาณเดือนละ 5,300 6 ปีประมาณนี้ครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ มันก็ใช้เงินออกรถนิดเดียวคือประมาณ 8,000 บาท สนใจนะครับ คันนี้ติดต่อ 0812525255 ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ก็มีรถหลากหลายอยู่เหมือนกันครับ ขอบคุณครับ